หนูว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
ไม่ขายได้เนี่ย มึงต้องไปอาบน้ำมนต์แล้วกูว่า
หนูต้องตอกฝาโลง
ฮะ
ต้องตอกฝาโลงแล้วอย่าซูมหน้าเยอะโอ๊ย
หลวงพ่อบอก
หลง
หรือมึงบอกเอง
<laughs> หนู
อันนี้ล่าสุด
ฮะ
ถ้าเกิดว่าขายรถไม่ได้บอสจะย้ายหนูไปล้างรถไหม
ก ลับบ้านปีใหม่ขับรถไปเฉยๆไปหาผู้บ่าว
เออ
ไปกลับบ้าน
มอเตอร์ไซค์ตำอ่ะ
ชนมอเตอร์ไซค์
เออ คือ
ขาหักสองท่อนเลยอ่ะบอส
กูเหรอ
ลูกค้านะ
เหรอ
เอ้ยไม่ใช่คู่กรณี
ไม่ใช่ คน
เออ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้
ต้อง
ไม่กูว่ามึงมันแบบว่ามึงก็ขายได้อะความสามารถก็มีคือก็เป็น top sales อยู่นะแต่ก่อนอะแต่เนี่ยขายไม่ได้มันเป็นไปได้ไงวะ
2 เดือนแล้ว
เออกินอะไร แต่ก็ยังอ้วนเหมือนเดิมนะ มึงก็ยังแดกได้เหมือนเดิม
ไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วมึงจะซูมเพื่อ
<laughs> เอาจริงๆเอาเป็นห่วงเนี่ย
หนูต้องไปทำยังไง
ฮะ
หนูต้องไปทำยังไงคะ
มึงมันไม่ค่อยเชื่อไง
เอ้า
บอกไปมึงก็ไม่เชื่อ
ใช่
เหรอ
เออ
พูดไปก็แบบ โอเคค่ะจะไปแล้วค่ะบัตรสุดท้าย
เหมือนเดิม
ให้ไปไหนแล้วไป
คือเก่า
เก่า
ไหน
เดี๋ยวค่อยหาทาง
มีแต่หารถให้เพื่อนๆเนี่ย <laughs> อย่างเดียวเราไม่ได้ปล่อยไม่เป็นไรเพื่อนได้ปล่อย
ช่วยเพื่อนเอาบุญ
ช่วยเพื่อน
ว่างั้นมึงก็ต้องรับจ้างเพื่อนอ่ะบอกว่าเอ้ยรับจ้างเพื่อนแบบเอ้ยเพื่อนกูฮะ
2เดือนแล้วนะ รับจ้างเพื่อน แล้วบอสจะไม่ไล่หนูออกเหรอ
ก็ใกล้แล้วแหละเหี้ย
เห็นไหมล่ะ
ไม่ที่พูดเนี่ยก็เป็นห่วง
<laughs> ลูกโอ้
ถ้าไม่เป็นห่วงจะมาถามทำไม
คือมันเป็นไม่ได้ไงแม่งขายอยู่คันสองคันมันเป็นไปได้ไงวะ
ใช่ แล้วลูกค้ามหาศาลขนาดนี้
ใช่
คนอื่นเขาปล่อยเงินสดปล่อยเงินสดอันเนี้ยอุ้มลูกค้าเงินสดมาให้ยังไล่ลูกค้าหนีไม่รู้จะพูดยังไง
ปากคอล้อลาย
โอ้
ไม่คือ ที่เก่าเขาคงแบบขำอะนะ
โน้ อย่าไปหาลงเด้ออย่าอายเขา
เขาคงเยาะเย้ยอะ มึงไปขอตายายนี่ไปเคยขอไหม
เคยขอแต่เขาไม่เคยได้อ่ะ
ฮะ
เขาอาจจะไม่ปลื้มหนู
ก็มึงนิสัยไม่ดีไงเฮียคนอื่นเขาขอกันเนี่ยเขาได้กันไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ขอแบบจริงจังนี่
ตรงไหนตรงไหนไม่ดีบอสตรงไหนไม่ดีเอาปากกามาวง
ทุกตรง ทุกตรง
มึงไปขออ่ะมึงให้อะไรเขาหรือไปขอเฉยๆขอซื่อๆมึงก็ไปขอซื่อๆแหละอ้าวตายายเอาขอนะธูปมึงก็ไม่จุดที่อะไรมึงก็ไม่พูด
<laughs> เหรอ จุดอยู่ห้าเก้าไหว้
กี่ดอก กี่ดอก
ตายายก็ห้า
เอออ่ะใช่ป่ะใช่อยู่แล้วมึงพูดว่าไงอ่ะอันไหน
หนูแม่นหนูแม่น
พูดว่าไงกูอยากรู้พูดว่าไงพูดว่าไง
เอาขอให้ขายได้นี่แหละ
แล้วมึงพูดชื่อตัวเองไหม
พูด
วันเดือนปีเกิดพูดไหม
ชื่อวันเดือนปีเกิดเกิดที่ไหน
เออ
เกิดกี่โมง
แล้วบอกว่าขอให้ขายได้แล้วถ้าเกิดขายได้จะให้อะไรท่าน
ส่วนมากเป็นหมู หัวหมูไหมหัวหมูใช่
แล้วเคยให้ยัง
<laughs> ก็ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ไม่ปลื้มไง
ไม่ปลื้มสงสัยจะไม่ใช่
นิสัยไม่ค่อยดีไง
ไม่จริงใจ
ตรงไหนเอาปากกามาวง
ไม่จริงใจกับการอธิษฐาน
วงทั้งตัว
มึงลองไปตั้งใจทีดิไป ยะมึงพาหน่อยดิ เดี๋ยวให้เสียยะนะครับอาจารย์ยะจัดการ เอาโอเคก็เป็นห่วงนะครับลูกน้องไม่มีกินนะครับแต่ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม ก็ไม่รู้เอาไปหาแดกยังไง <laughs> เอารับสมัครเซลล์นะครับเดี๋ยวจะมีคนออกแล้ว
โอ้ยจะมาแทนหนู
จะเทรดออก
เดี๋ยวเทรดออกแล้วใครสนใจมาเป็นเซลล์บิ๊กสักแก้วนะครับมาได้เลยครับลูกค้าเยอะมากนะครับขายเดือนเป็นร้อยนะครับฝากด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ